ร้านตำแซ่บซิยะ อยู่ล่างข้างๆพี่ลอดช่อง มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เฮ้ยดีอ่ะคือเขามีราคาติดหมดเลย ถ้าไม่ต้องไปถามแล้วว่ากี่บาทกี่บาท เออดีจังเข้าเลยด้วยสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับคุณพี่ พี่จีนขออนุญาตติดไมค์
ค่ะสวัสดี
พี่จีนทำเมนูอะไรอยู่เนี่ย
ปูปลาร้าค่ะตาม ลูกค้าสั่งมา
อ๋อนี่
เนี่ยยกอย่างนี้
สั่งผ่านแอป
ใช่ค่ะ
พี่จีนร้านพี่มันผ่านแอปอะไรได้บ้างพี่
LINE MAN Shopee Robinhood GrabFood มีทุกแอปเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหมีทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ค้นหาคำว่า
ร้านตำแซ่บซิยะสาขา
ร้านตำแซ่บซิยะสาขา
พระประแดงตลาดไทยสมบูรณ์ค่ะ
พระประแดงตลาดไทยสมบูรณ์
ค่ะ
นี่ไม่ใช่ของผมนะโอ้แต่กลิ่นมันกระแทกจมูกอ่ะพี่
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตำไทยไข่เค็ม ให้ชิม
ฮะ
ตำไทยไข่เค็มให้ชิม
เหมือนพี่จีนจะรู้ว่าผมตะกะนะ เดี๋ยวก่อนเราสามารถสั่งระดับเราสามารถระดับเลือกระดับความเผ็ดได้ไหม
เดี๋ยวลองดู ได้ค่ะ
อย่างผมเนี่ยกินเผ็ดน้อยแบบเด็กๆเนี่ยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
หรือใครกินแบบ
เผ็ดมาก
เผ็ดจัดๆเหมือนสุนารีหรือหม่ำจ๊กมกก็ได้เช่นกัน
ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลย
พี่จีน ผมถามจริงๆ
ค่ะ
เคยมีใครแบบกินเผ็ดเยอะๆเลยเขาสั่งกี่เม็ด ที่เคยเจอเยอะสุดอะ
คืออย่างเงี้ยเราใส่อย่างเงี้ยเต็มหมดเลยอย่างเงี้ยเต็มอย่างเงี้ยหมดเลยลูกค้าบอกว่าสั่งมาอย่างเงี้ยคือบอกว่าไม่เผ็ดเลยอย่างเงี้ยเราก็จะใส่อย่างเงี้ยจนบางทีจนหมดเนี่ย
อ๋อนี่ แล้วเคยเจอเผ็ดแบบสุดๆเลยนะมีไหมเท่าไหร่กี่เม็ด
มีค่ะ นับ
ประมาณกี่กระปุกประมาณเท่าไหร่
เนี่ย เทียบไปเลยว่ากระปุกหนึ่งอย่างเงี้ยยัง
เฮ้ยขออนุญาตพี่
ไม่พอเลยค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
มันกินพริกแทนข้าวหรือเปล่า
น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าเราตำออกมานี่คือมีแต่พริกเลยอย่างเงี้ยเจอมาอย่างเงี้ย
คือแดงฉานเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีพริกร้านเรามันจะมีพริกแห้งกับพริกสดไปเลยผสมกัน
อ๋อนี่พริกแห้ง
อันนี้พริกสด
ขออนุญาตนะพี่จีน
จ้า
นี่พริกสด เฮ้ย
จ้า
พี่จีนโชว์มือหน่อยนี่ผมไม่ได้เตรียมนะ
ใช่ <laughs> คืออย่างลูกค้า
พี่จีน
สั่งมาอย่างเงี้ยเราจับอย่างเงี้ยไปเลยอย่างเงี้ยเผ็ดเผ็ดมากคือเผ็ดพริกสดกับพริกแห้ง
คือผมชอบใจตรงที่ว่า
<laughs> ลูกค้า
พี่เขาอะอนามัย เออเลิศอะเลิศเลิศโอเคเลย
ค่ะ
สรุปพี่จะทำอะไรให้ผมกินดี
ตำไทยไข่เค็ม
ขอเผ็ดน้อยได้
ได้ค่ะ
นะครับ กับร้านตำแซ่บซิยะ
ค่ะ
สาขาพระประแดงตลาดไทยสมบูรณ์ของพี่จีนอ่ะดูเลยครับ
ค่ะ
เราได้รับการอนุญาตจากพี่จีนแล้วนะไม่ใช่อยู่ดีถ้ามาแหกปากก็ตบกดที่ไม่ได้บอกไว้ก่อน สวัสดีคุณพี่
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อนุชค่ะ
พี่นุชปกติพี่นุชเป็นผู้ช่วยเชฟ
ผู้ช่วยเชฟ
มาถึงก็จะเจอพี่นุชยืนรับออเดอร์ตรงนี้แหละนะ
มะนาวเราก็จะใช้มะนาวสดสดอย่างนี้ทุกวันเลย
อ๋อ นี่ไง
ใช่ค่ะ
คือเราไม่ได้ใช้น้ำมะนาวเทียม
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะเราใช้มะนาวสด่สด
นี
มะนาวแพงมะนาวถูกเราก็ใช้มะนาวสดอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเลิศ
ใส่น้ำปลา
พี่จีนพูดตรงผมไม่อยากจะยืนตรงเนี้ยมันน้ำลายไหลกลิ่นมันแบบ มันกลิ่นมันทะลุแมสเลยหอมมาก พี่เราชอบได้กลิ่นมา
โอ้ยกินแทบทุกวันค่ะ ต้องกินตำด้วยนะคนอื่นตำไม่กิน
ตลาดไทยสมบูรณ์นะ
เครื่องปรุง
มา ชอบตรงที่พี่เขาสะอาดอะ
ตำไทยเราก็จะมีอย่างเงี้ยข้าวโพดไปเลย
เอาละ
เส้นมะละกอ
เมนูที่คนสั่งแบบยอดฮิตของร้านตำแซ่บซิยะของพี่อะเมนูอะไรพี่
ถ้าเป็นปลาร้าอย่างนี้ก็ปูปลาร้าตำปูปลาร้าใส่กุ้งสดหอยแครงอะไรแบบนี้แต่ว่า
อ๋อ
ตำไทยก็ตำไทยข้าวโพดหรือว่าตำข้าวโพดตำไทยประเภทนี้ก็ขายได้ทุกวันขายดีเลยค่ะ
อ๋ออย่างสมมุติผมไม่กินปลาร้าเนี่ยผมก็สั่งได้อะไรก็ได้อ๋อ
ตำไทยเพราะว่าเราแยกครกกันนะคะเราแยกครก
เฮ้ยนี่อันนี้คือไม่มีปลาร้าอันนี้คือมีปลาร้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราแยกครกกัน
เฮ้ย พี่จีนผมถามจริงทำไมพี่ใส่ใจลูกค้าจังเลย
อ๋อ
พี่นุชพี่จีนไม่ได้สร้างภาพใช่ไหม
สิ่งแรก สิ่งแรกคือ
ครับ
เราต้องเอาลูกค้าก่อนอย่างนี้ ลูกค้าสั่งยังไงเราก็ตามลูกค้าสั่งเนี่ยเรา
คือถ้าเขาอร่อยเขาก็ happy อะเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะถ้าเราตำอร่อยลูกค้าก็จะกลับมาหาเราเหมือนเดิม
อ๋อ
คืออย่างแอปอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนอย่างแอปอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาอย่างเงี้ยแอป
นี่คือเสียงแอปเข้านะไม่ใช่หน้าม้านะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอกอย่างที่พี่นุชนี่อยู่ก็ออเดอร์เข้าแล้ว
มัน ใช่ค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อออเดอร์นี่เขาสั่งอะไรมั่งพี่ที่ตึ้งตึ้งตึ้งมาเมื่อกี้
ตำซั่วเนี่ยพริก 3 เม็ด
ตำซั่วตำป่าอ๋อมีบอกด้วยพริก3 เม็ดอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ค่ะ เนี่ยเหมือนลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าคนเนี้ยเขาชื่อจันที่มาเนี่ยอย่างเนี้ยเขาจะสั่งอาทิตย์หนึ่งละ3
อ๋อ
ครั้งเลยนะคะลูกค้าอันเนี้ยคนเนี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็จะเพิ่มอย่างเงี้ยตลอดหอยดองบางทีหอยดอง40
อ๋อ
หอยแครง100 200เขาก็สั่งเข้ามาค่ะพี่
นี่นะ ผมให้ดูชื่อนะผมให้ดูออเดอร์
ใช่
ของเข้าจริงๆไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้อ่ะเอาดิพี่จีนเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
ตลาดตรงนี้เราเปิดตั้งแต่3 ปีเนาะพี่รุ่นเนาะ
อ๋อก็อยู่มา
3 ปีตั้งแต่อยู่พร้อมกับตลาดเลยอะค่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวอย่างที่พี่จีนอ่ะพี่จีนถือหน่อยอย่างที่พี่จีนทำให้ผมเนี่ยชื่อเมนูอะไรครับตอนนี้
อันนี้คือตำไทยไข่เค็มค่ะ
ตำไทยไข่เค็มเท่าไหร่ครับ
หน้าร้านคือ60 บาท
และที่ทำให้อยู่ตรงนี้คือ
ฟรีค่ะ <laughs> ตำไทยไข่เค็ม
ก็คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านสมาชิก
ให้ ให้ชิมเลยค่ะ
มาเนี่ย ท่านจะได้แบบนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
คือเขาไม่ได้ทำให้ผมพิเศษอะไรนี่คือ60 บาท
ใช่ค่ะ
กับร้านตำแซ่บซิยะของพี่จีนตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม เอาแค่นี้ครับ ไปนั่งกินขอบคุณมากครับแต่ขออนุญาตนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้อนสำคัญไหม
ครับ คือพูดตรงคือผมชอบพี่จีนอย่างคือแกใส่ถุงมือ จริงๆไม่ต้องใส่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ผมที่ชอบที่ความอนามัยเขา และออเดอร์อะไรเขาชัดเจนแล้วดูร้านเขาดิ ว่ะ ขออนุญาตถอดแมสใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วยนะ นะครับ ขอบพระคุณเครื่องดื่มจากร้าน ปั่นปั่นตลาดไทยสมบูรณ์พี่สาวที่น่ารักผมเองกินก่อน แก้วโอ่ง แก้วเดียวแบบจุกๆนะมา ออเดอร์เขายังตำไม่หยุดเลยออเดอร์เข้าอ่ะ เอาดิไม่ได้ make เรื่องของจริง ขออนุญาตใช้มือเลยได้ป่ะ ทิชชู่ไม่มี <laughs> ไม่ใช้มือจกแล้ว มาจับผิดตามสไตล์ CHANAVEE ก่อน ชิมน้ำยำมันก่อน เปรี้ยวเค็มหวานครบเลย พี่ เปรี้ยวเค็มหวานครบเลย เฮ้ยอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยอร่อย เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ อร่อยอร่อยอร่อย ไอตัวน้ำผ่านแล้วดูตัวเครื่องมันมั่ง โอ้ย กินพวกยำตำมันไม่เผ็ดมันก็ไม่ใช่ไงเรากินเผ็ดน้อยก็เอาเผ็ดนิดนึงพอ นะกินก่อน จากร้าน ตำแซ่บซิยะของพี่จีนเขาตลาดไทยสมบูรณ์กิน เฮ้ยอร่อยว่ะ ผมใช้ว่าอร่อย มีไข่เค็มด้วยลูกนึงอ่ะพี่จีนใส่เต็มๆ โอ้ยแซ่บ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  คือมันเปรี้ยวเค็มหวานครบเลยอ่ะ มือสั่นเลยอ่ะ เวลาเจอของอร่อยแล้วมือสั่น เฮ้ยอร่อยอร่อย แต่อย่าลืมนะลิ้นพ่อพันแม่ไม่เหมือนกันอย่าเพิ่งเชื่อผมแต่ท่านมาพิสูจน์ผมอากาศอ่านเหมือนผมโอ้ยมือสั่น เฮ้ยอร่อยอร่อย เห็นมาตั้งนานได้ไม่ได้มีโอกาสทำไง อร่อยอร่อยเลยอร่อย ขอลองเฮ้ยอร่อยอร่อย ผมก็จะมีเกณฑ์ของผมแหละ สมมติว่าเมนูที่ผมกินนะมันเต็ม10คะแนนใช่ไหมถ้าอะไรที่ผมกล้าใช้คำว่าอร่อยสำหรับผมคือต้อง8คะแนนขึ้นไป8 9 10เนี่ยผมใช้คำว่าอร่อยแล้ว นะ อันนี้ผมใช้คำว่าอร่อย ยกให้2นิ้ว ให้2นิ้วเลย เลือกระดับความเผ็ดได้นะ พอก่อนเดี๋ยวยาว มีไรเดอร์มารับของ ตลาดเขามีพัดลมยักษ์อยู่เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวร้อน เก้าอี้โต๊ะมีพนักงานเก็บเช็ดทำความสะอาดอะไรหมดโอ้ตู้ ATM ก็มีพร้อมไม่ต้องกลัวนะ โอ้ไรเดอร์มารับ ไม่ใช่หน้าม้านะของจริง อร่อยใช้คำว่าอร่อยเลย เฮ้ยเด็ดโอ้โห เจ๋งว่ะ พาเข้าไปหาพี่จีนอีกรอบ เดี๋ยวขอติดไมค์ให้พี่จีนอีกรอบครับผม พัดลมปิดตรงไหนเอ่ย
พี่นุชปิดพัดลมให้พี่เขาหน่อย
โอเคครับขอบพระคุณครับพี่นุชครับพี่จีน
ค่ะ
ไอ้ที่ยื่นที่พี่นุชให้ยื่นไปเมื่อกี้คือออเดอร์ที่เขามาสั่งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะสดสดร้อนๆเลย
ผมขอพูดอะไรอย่างได้ไหมอย่าโกรธผมนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ใส่กัญชาเหรอเนี่ย <laughs> ทำไมมันอร่อยอย่างนี้อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใส่
<laughs> ใส่ ใส่
มัน คือ ผมกล้าใช้คำว่าอร่อยได้เต็มปาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
สมมติเมนูนั้นผมมี10คะแนนเนี่ยถ้าเกิดเกิน8เนี่ยผมจะกล้าใช้คำว่าอร่อยแล้ว
อ่าฮะ
พี่ทำยังไงมันถึงรสชาติมันผมใช้คำว่าอร่อยได้เลยมันคืออะไรอะ
อันนี้มันคือ อ่าหนูจะว่ายังไง
วัตถุดิบของพี่พี่คัดสรรมายังไงเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยเราคือแบบถ้ามะนาวมันก็จะเป็นมะนาวสดอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะบอกว่าเผ็ดไม่เผ็ด
อ่าฮะ
เราก็เนี่ยหนูจะว่ายังไง
แยกครก
พวก
แยกครกอะไรให้
ใช่ใช่ค่ะ
พริกแห้งก็คือพริกแห้งพริกสดก็คือพริกสด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือปลาร้าป่ะเนี่ยพี่ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตจักตักหน่อย
ใช่ค่ะปลาร้า ใช่ค่ะ
โอ้
เข้มข้นเลย
ย
อันนี้ปลาร้าอันนี้คือปลาร้าเราทำเองเราทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
อ๋อ
ตัวเนี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่
ไม่กลิ่นมันเบานะ
ใช่ <laughs> กลิ่นมันเบา
กลิ่นมันเบา
เออใช่ค่ะกลิ่นเบาแบบว่าจะไม่ค่อย
ขนมจีนก็มี
ใช่ค่ะ
คือผมไม่รู้จะพูดอะไรคือมันอร่อย
ค่ะ
พี่จีนไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ แต่อร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย เอาแคบหมูก็มีอีก
ใช่ค่ะแคบหมูก็มี
วันหนึ่งผมถามจริงอะพี่เคยนับป่าว่าวันหนึ่งอะพี่ตามกี่ครก
เออ ร้อยครกนับไม่ถ้วนนะคะวันหนึ่งเนี่ยร้อยครกไม่เอาก็ได้จ้ะอย่างเงี้ยร้อยครกขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ดูจากนี้ดีกว่า จากช้อนเต็มๆ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดู เลเวล 99 เนี่ย
เนี่ย คือสองอย่างอย่างเนี้ยครกปลาร้าปลาร้ากับไม่ปลาร้าคือไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนถ้าปีอย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นคู่ไปเลยอย่างเงี้ย
แล้วพี่ก็ทำออกมาได้3รสเลยเปรี้ยวเค็มหวานพอดีเป๊ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ไม่ได้มามีเปรี้ยวโดดไปเค็มโดดไปหวานโดดไปไม่ใช่
ค่ะ
โอ้พี่สุดยอดขอบพระคุณเลยพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือ เวลาผมเจอของอร่อยมือผมสั่น
ใช่ไหมคะ
ตอนผมกินมือผมสั่นจริงๆอันนี้ของจริงอันนี้อาการเฟกไม่ได้ด้วยนะพี่ แนะนำร้านเราหน่อยนะฝากร้านเลยพี่เปิดปิดกี่โมงหยุดวันไหนมั่งพี่
ร้านเราเปิด 11 โมง ตลาดไทยสมบูรณ์นะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับพี่นุชมาครับผม
11 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
อ่าฮะ
แล้วใครถ้าใครไม่สะดวกมาก็สั่งผ่าน Line Man แอปของเรามีทุกอย่างนะคะหรือว่าจะสั่งจะโทรมาสั่งก่อนก็ได้จ้ะเบอร์โทร 0918154237 ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ยังไงวันนี้ผมขอบคุณพี่จีนกับพี่นุชมากๆอย่าเพิ่งเชื่อผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลองมาพิสูจน์ดู อย่าหลุดความอร่อยไปผมกินจนมือสั่นน่ะผมใช้คำว่าอร่อย ยังไงขอให้กิจการเฮงๆปังๆนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอกับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับสมาชิกวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการ CHANAVEE เข้ามาแล้วทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมจบอยู่ที่ร้าน
ตำแซ่บซียะ
สาขาพระประแดงตลาดไทยสมบูรณ์ของพี่จีนและพี่นุชนะครับ ถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE มีอะไรดีแนะนำทีมงานมาแล้วไปกับผมผมพาไปทั่วทิศทั่วไทยแน่นอนนะครับหาหน้าจะพาไหนติดตามกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมพี่เราช่องครับ เฮ้ยพี่ อร่อย
ใช่ไหมคะคะขอบคุณค่ะ
ผมใช้คำว่าอร่อยเลย
ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ใส่ใจค่ะใส่ใจไม่ใส่กัญชาแน่นอน
โอ้ เมื่อกี้ล้อเลยเพราะใช้จานเพราะนี่จานรักโลกเลยนะเฮ้ยไอ้นี่จานมันแพงไหมอ่ะพี่
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้
ก็กล้าใช้เนอะเอากล้าใช้คืออันนี้มันย่อยสลายได้
ใช่ใช่ค่ะ 80 บาทอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เออดีจัง มีออเดอร์เข้าอีกไหมเนี่ยพี่
ยังค่ะอันนี้เราเพิ่งทำออเดอร์ไปเลย
อ๋อ อร่อยจริงอร่อยจริงยกนิ้วให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นตั้งนานไม่มีโอกาสกินวันนี้กินของจริงของจริงของจริง
ใช่ไหมคะค่ะ
โอ้โห อันนี้ตำผลไม้ก็มีฮะ
ใช่ค่ะผลไม้รวมอย่างเงี้ยผลไม้ตามฤดูกาลไปเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เรามีอะไรเราก็จับมาใส่อย่างเงี้ยตามลูกค้าสั่งขายดีผลไม้ก็ขายดี